เดี๋ยว
เอาบ่มีสายอยู่
ทำไมมันต้องร้องตลอดเวลาด้วย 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 พ่อจ๋า พ่อจ๋า ทำไมมันต้องร้องตลอดอ่ะ
<coughs> มาดูครับมาดู ตามวัตถุแล้วนะครับโอ้ใช้ได้เลย เข้าตัวที่สอง อ๋อตัวที่ละตัวสองตัว ตัวนี้ออกตัวที่สองเหรอ ครับตัวที่สองได้ไม่ได้นี่ อุปกรณ์มาแล้วครับ สายไฟนะครับ2 คูณ 1.5 50 เมตรครับ ซื้อมาเผื่อไว้ ขาดเหลือเก็บไว้ใช้ครับอันนี้ก็ ปลั๊กตัวผู้ตัวเมียตัวละ10 บาทก็40ตัวอันนี้ตัวก็15 บาทก็ทั้งหมด505 บาทนะครับก็ลดราคาต่อรองกันได้เหลือ500ครับ อยู่ในงบประมาณลงทุน 1,822 บาท.2 สตางค์ สวัสดีครับผมพบกับครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์ครับกับคลิปนี้จะพามาติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ นะกับกล้องราคาหลักร้อยนะครับนะ2ตัวนะครับไปดูกันว่ากล้องซื้อมาเท่าไหร่อย่างไรกับงบเท่าไหร่งานนี้ก่อนเสริมเพิ่มเติมครับก็จะมี memory 32 จิกครับ32 จิก ก็ใส่แค่นี้ก็พอเดี๋ยวมันจะหมุนเวียนกันทับกันไปนะครับ ก็ต้องดูตรงนี้ใน speed up นะครับที่100นะครับอะไรประมาณนี้ speed นะครับที่สำคัญต้องดูเนี่ยมีเลข10ด้วย ไวต่อฮาร์ดดิสก์นะครับ ถูกไหมไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ดูเข้ามาครับแต่ผมพูดไม่ถูก อ่ะอันนี้ก็เรียบร้อยราคา117 บาทต่อชิ้นนะครับ117 บาทก็ คิดเอาแล้วกันนะครับ นี่กล้องนะครับเดี๋ยวค่อยติดค่อยดูผมเอาไปเสียบปลั๊ก running ไว้เนี่ยครับกล้องตัวนี้ครับ กล้องนะครับยี่ห้อ FNK Version นะครับซื้อจาก TikTok Shop นะครับทั้งหมดนี้นะครับทั้งกล้องทั้ง memory มีนะครับอยู่ใต้ลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะแนบใต้ลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนี้กล้องตัวนี้มีคุณสมบัติรับ 5G ได้เลยนะครับเน็ตคุณมี 5G ก็ได้ไม่จำเป็นต้อง 2.4 อะไรเนี้ยไม่จำเป็นกล้องเนี้ยแพ็คมาคู่นะครับแพ็คมา2ตัวนี้อยู่ที่ 1,090 บาทนะครับ 1,090 บาททั้งนั้นแล้วการลงทุนก็อยู่ 1,090 บวก memory 2อันนี้ memory อันละ117ก็ปาไปเท่าไหร่1,200 กว่า 1,200 กว่าแล้วนะ 1,200 กว่าบวกค่าสายไฟ500ก็เป็นโอ้เกือบ 2,000 นะครับนะเกือบ 2,000 นะครับ กับการติดตั้งเดี๋ยวจะพาไปติดตั้งครับผมวันนี้ ก่อนอื่นก็จะเอาบันไดลงก่อนนะครับไปยืมมานะครับยืมพ่อใหญ่ยมช่างยมคนที่ทำหลังคาบ้านให้เรานี่แหละนะครับเราก็จะ ไปยืมท่านมาเรียบร้อยแล้วแวะขากลับมาจากซื้อสายไฟก็เลยแวะซื้อมาด้วยนะนี่
แล้วรถออกป่ะครับ
บอครับ ผมจะเดินสายไฟสินะครับ ก็จะเนี่ยครับบันไดยืมมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการติดตั้ง อันนี้ก็อุปกรณ์ต่างๆนั่นแหละ วันนี้พาไป ติดตั้งแล้วก็รีวิวกล้องไปด้วยนะครับสำหรับคนมีงบเท่าไหร่ที่จะติดได้ จริงๆถูกกว่านี้ก็มีนะจริงๆถูกกว่านี้ก็มี แต่ตอนแรกก็ไม่กล้าสั่งกลัวมันเป็นนู่นนี่นั่น แต่เนี่ยกล้องเนี้ยเขาบอกว่าเขารับประกัน1 ปีแล้วก็ ดูรีวิวหลายๆคนที่เขารีวิวมา มันก็เหมือนกับว่า มีแต่คนได้ของดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเริ่มมั่นใจขึ้นเราก็เลยลองสั่งมาดูแล้วก็ เดี๋ยวใช้ไปสักพักคลิปนี้กว่าจะออกอากาศก็ประมาณ1 เดือนนะครับ ก็จะแนบลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็เอาลงมาก่อนนะครับ เอาบันไดลงมา บันไดลง เดี๋ยวทำการติดตั้งก่อนดูมุมก่อนว่าจะติดที่ไหน แต่เราจะไม่ถ่ายมุมให้ดูหรอกนะครับ เพราะว่าเป็นบ้านของเราเป็นความลับนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยไป หลักๆคือรีวิวกล้องแล้วก็ติดตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวค่อยไปพูดกันเรื่องนั้น ส่วนเรื่องนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมทำการแสดงก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนการแสดงก็จะไม่ถ่ายนะครับ ส่วนใครที่มีกล้องซื้อกล้องร้านนี้เขาจะมีตัวนี้มาให้นะครับนี่ add ไลน์เขาเลย ตอนแรกผมติดตั้งผมไม่ add ไลน์เขาอ่ะผมทดสอบระบบเมื่อคืน ผมไม่ได้ add พอติดตั้งไปติดตั้งได้ง่ายนะ ติดตั้งได้กล้องตัวหนึ่งพอตัวที่สอง <laughs> มัน add ไม่เข้า ก็เลยถามเขาไปถามเขามาก็เลย add เขาเรียกว่าอะไร ถามไปถามมาก็เลย reset ตรงหัวกล้องแล้วก็ใส่ memory เข้าไปก็ประมาณว่าเชื่อมต่อกันได้ ก็คือหัวใจสำคัญคือ reset กล้องนะครับ reset กล้อง พอตอนทำได้ก็สามารถ ติดได้หลายตัวได้แล้วก็ลิงก์เข้ากับ โทรศัพท์ได้ถึง10เครื่องนะเขาบอกอย่างนั้นนะครับนี่ครับนะโอเคเดี๋ยวไปติดตั้งกันดีกว่า สนใจก็ไลน์ลิงก์ด้านล่างครับ TikTok Shop ครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์ครับ นะครับก็จะเป็นกิ๊บแบบนี้นะครับ นี่ง่ายๆต่อง่ายมากนะครับ
จนไม่อยากสงบ
เอียงห่างเอาครับ เพราะว่า มันก็กิ๊บมันซื้อมากล่องเดียว แต่ถ้าตีหนาๆกว่านี้หน่อยถี่ๆกว่านี้หน่อยก็จะสวยนะครับ แต่กิ๊บแบบนี้มันสะดวกดีนะครับ เนี่ยครับ ก็คือเป็นล็อกกิ๊บล็อกพวกสายยูเขาเรียกสายเคเบิลนะฮะดีเลยแหละโอเคเลยครับประมาณนี้นะครับ ครับตัวกล้องตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ เนี่ยครับตัวกล้องก็ Made in จีนครับ Made in China Power Adapter นะครับ อันนี้ก็เนี่ยครับรองรับ 5G นะครับนี่รองรับ 5G FNK version ครับมี2เสานะครับ ก็จะเป็นเงี้ยหมุนได้360องศามีลำโพงด้วยนะครับ สามารถ พูดมาพูดกลับได้นะครับ คุยไปคุยมากันได้เลยนะครับนี่ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะหันหน้าหันหลังได้ มันจะตามเรานะครับเดี๋ยวนะผมจะ เห็นไหมมันจะตามเรา นะเห็นไหม มันจะตามมาละ นะ เห็นไหม จะตามลักษณะมันจะตามคนคนหนึ่งนะครับถ้ามาหลายคนมันก็อาจจะตามคนใดคนหนึ่ง นะครับ เพราะว่าก็อย่างว่าแหละกล้องวงจรปิด อันนี้คือช่างบ้านนอกนะครับ ก็จะ เดินสายแบบนี้นะครับ นี่ เดินสายนี้ผ้าเทปกาวติดเฉยๆไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ นี่นะคือช่างบ้านนอกช่างทำเองครับผมเนี่ยแหละทำเองนะครับ โอเคนะเดี๋ยวไปต่อกันอีกตัวหนึ่งครับ นะครับสไตล์ ช่างบ้านนอกฮะ สไตล์ช่างบ้านนอก นะครับ ก็ เป็นการติดตั้งเองนะครับนะเป็นการติดตั้งเองฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ เอาตามอำเภอใจนะครับ อย่างน้อยๆมันใช้ได้นะก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับเรา <laughs> เนี่ยครับสไตล์บ้านนอกอันนี้แบบว่าถ้าต่อมานี่เลยก็ได้ แต่ว่ามันหลงทางไปแล้วนะครับ คือมันหลงทางไปแล้วก็เลยแล้วตามเลยไปเลย <laughs> ก็เลยวนกลับมานะครับนี่ เรียกว่าเลยตามเลยนะครับ นั่นแหละครับกล่องก็นอนอยู่นั่นแหละนะครับนี่ครับ ร้อยแล้วครับ หลับกล้องนะครับผมเสร็จเรียบร้อย
ก็ตีแค่ตัวใหม่
เรียบร้อยแล้ว
ตีแค่ตัวใหม่
นี่ ครับผม หมุนตามคนแล้วครับผม เนี่ยครับมันก็จะแง้นหาคนไปเรื่อยๆ มันตามแม่บ้านมันไปแล้ว นั่นแหละ กับการกับกล้องนะครับตัวนี้นะครับสำหรับใครสนใจก็ตะกร้าแนะนำด้านลิงก์ด้านล่างครับผม ซื้อหนึ่งได้ถึง2ตัวนะครับ <laughs> ก็อาจจะไปซื้อ2ตัวนั่นแหละ แต่เขาก็ ในราคาเท่านี้ประมาณนี้นะครับผม จะเป็นคู่มือการติดตั้งนะครับ ก็ติดตั้งตามคู่มือเลยนะครับ แล้วก็โหลดแอป ตาม QR code นี้ก็ได้ หรือใครจะเข้า Play Store หรืออื่นๆก็ได้ แล้วแต่โทรศัพท์ถ้า Android ก็เข้า Play Store ก็พิมพ์คำว่า UC เข้าไปก็จะมา แล้วก็ไม่ต้องอะไรมากก็ add เข้าไปเลยครับ add เข้าไปเลย add เข้าไปจะ add ใครจะ add เป็นเมลก็ได้ หรือจะ add เป็น เดี๋ยว ไป add เป็น Line Facebook ก็ได้นะครับ เป็น Facebook หรือ Line ก็ได้ มันจะมีอยู่ข้างล่างสุดนะมันต้องไม่ชัดอันนี้มันจะเป็นอยู่ข้างล่างสุดอย่างนี้ มันจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ท่านจะ add พอท่านสมัครไปเรียบร้อยนะครับวิธีที่หนึ่งเลย สมัครไปเรื่อยๆจนเข้าแอปได้แล้วนะครับแอปได้แล้ว ก็ไปเพิ่มกล้องที่บวกนะครับ จะมีรูปบวกอยู่ตรงนี้นะครับ พอบวกแล้วเนี่ย บวกมันจะเป็นบวกด้านบนด้านล่างก็ได้นะครับ พอบวกแล้วก็ เอา QR code ไปสแกนเนี่ยครับ QR code ไปสแกนตัวกล้องนะครับ ตัวกล้อง ก็คือ ตัวนี้นะครับนะตัวนี้มันตั้งไม่ยากหรอกครับ ตัวกล้องตัวนี้จะมี QR code อยู่ด้านข้างนะครับ พอสแกนปั๊บ ก็ add ไปเข้าไปมันก็จะกล้องมันก็จะพูดได้ก็จะนักติ๊ดๆอะไรของมันก็ว่าไปรอโหลดเข้ามาปุ๊บได้ตัวหนึ่งแล้ว ตัวที่สองก็ทำเหมือนเดิมครับ กดบวกเหมือนเดิม กดบวกเหมือนเดิมก็ไปที่กล้องเหมือนเดิม ไปเอา QR code เหมือนเดิมมานะครับ QR code มาเหมือนเดิม พอ QR code เสร็จนะครับ QR code ได้แล้ว ก็จะไปที่ เหมือนเดิม QR code เสร็จก็ไป จะลิงก์กล้องที่2ให้นะครับแต่ เวลาเราสแกนหากล้องเจอแล้วเนี่ย มันจะบอกให้เราตั้งค่าว่าจะไปตั้งค่าเป็นชื่ออะไร เราก็ตั้งแล้วแต่เราบ้านหลังบ้านหน้าบ้านอะไรก็เรื่องของเรานะครับ ตรงนี้ก็ตามนี้นะครับ รับได้ เน็ต 5G นะครับ ตั้งแต่ 2G ขึ้นไป 2.4 ขึ้นไปจนถึง 5G นะรับได้เน็ตบ้านผมก็ 5G ก็รับได้สบายนะครับ นี่ครับก็มันก็จะหมุนได้ 360 องศานะครับ แล้วก็แหงน5 90 องศาก็สามารถปรับอะไรในนี้ได้ สามารถพูดคุยได้นะครับ พูดคุยได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการพูดคุยนะครับว่ามันจะพูดคุยได้จริงไหมนะครับก็มันก็จะทำงานของมันไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วก็มา control มัน control ในมือถือด้วยนะครับ เพราะว่า เช่นผมจะใส่ที่บ้าน101เช่นบ้าน2กับ2ก็คือกล้องตัวที่2นั่นเองครับ ก็จะกำหนดไว้แบบนี้นะครับ ก็กดอย่างนี้ดูนะครับมันก็จะลิงก์แล้วก็อย่าลืมใส่เห็นไหมเห็นผมยืนอยู่ครับ มันจะจับมาที่ผมทันที นะครับ นะ เห็นไหมมันก็จะแพนกล้องไปตามที่ผมยกมือนะครับ แล้วแต่ ทีนี้ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มควบคุมได้นะครับ ว่าจะให้กล้องไปทิศทางใด ส่วนอันนี้ก็สามารถพูดคุยกันได้ นะครับ เช่น สวัสดีครับ เห็นไหมครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เนี่ยเราก็จะเปิดลำโพงตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันได้ยิน เร่งเสียงด้วย เห็นไหมครับมันก็จะพูดก็เหมือนว่ามันตอบโต้กันได้กับคนที่อยู่บ้านนะครับตอบโต้กันได้กับคนที่อยู่บ้านเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับติดตั้งไม่ยากนะครับลองทำดูเลยนะครับก็ถ้าไม่นี่ก็คือ มันไม่ได้ทำให้ดูแต่แรกแล้วก็คงไม่เป็นไรนะครับงั้นแล้วเนี่ยก็ลองทำดูนะครับ เอาแถมอีกนิดนึงครับตรงนี้นะครับถ้าเราแตะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเราบันทึกวิดีโอมันก็จะบันทึกให้ถ้าเราถ่ายรูปก็ แบบนี้ ไหนที่เราใหม่ เนี่ยถ่ายรูปก็จะกดถ่ายรูปตรงนี้นะครับแตะครั้งหนึ่งก่อนถ่ายรูปก็กดถ่ายรูปนะมันก็จะถ่ายรูปไปให้ นะครับถ่ายรูปไปให้ถ้าจะเอาวิดีโอก็กดตรงนี้ว่าอัดวิดีโอ แบบออนไลน์เลยแต่ถ้าไม่ออนไลน์ผมก็ใส่ mem ไปเรียบร้อย memory ก็จะอยู่ในตรงนี้แหละ memory ก็จะอยู่ตรง ข้างล่างกล้องนี่แหละแต่ memory จะอยู่ตรงหัวนะครับดังนั้นแล้วกล้องวงจรตัวนี้ก็ประมาณนั้นนะครับราคาก็ย่อมเยาๆแต่ถ้าถูกกว่านี้ก็อาจจะดีอยู่แต่มันไม่กล้าซื้อเนาะ โอเคครับเนี่ยคมชัดดีครับผมโอเคครับผม ก็เรียบร้อยกับการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้ยาวแค่ไหน ไม่น่าจะยาวเพราะว่าไม่ได้ถ่ายเลยนะครับการจ้ำไฟผมก็จ้ำจากในบ้านมาส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ จ้ำจากหลังบ้านไปก็คือต่อเอาออกจากสวิตช์ไฟเลยจากตัวใหญ่จาก อันนั้นไปครับก็ไม่ยุ่งยากอะไรก็เดินสายธรรมดาก็คือใช้สายมาตรฐานเลยถึงแม้ว่าสมมติว่าเขารับประกัน1ปีใช่ไหมกล้องตัวเนี้ยถ้ามันพัง1ปีหรือก่อนนั้นก็ส่งไปเคลมแต่ว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนใหม่ ก็คือจุดเดิมเลยจุดเดิมที่ติดตั้งเพราะว่ากล้องวงจรปิดทุกวันนี้มันไม่แพงนะครับอยู่ที่หลักร้อยก็มีแล้วแต่ว่า ถูกกว่านี้ก็มีแต่ว่าเราไม่กล้าซื้อเพราะกลัวเอามาแล้วมันกล่องแก๊งนะครับถ้าเอามาแล้วมันใช้ไม่ได้นานก็จะไม่รู้จะซื้อว่าทำไมของถูกนะครับงั้นก็ของปานกลางประมาณนี้นะครับประมาณนี้2ตัวก็ มีร้านแพ็คคู่อยู่นะครับถ้างั้นก็ลองจัดดู นะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในภายภาคหน้าครับว่ามันใช้ได้ยังไงถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ได้มาถ่ายก็สรุปไป ปีหน้าเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ประมาณนี้นะครับผม แค่นี้แหละครับเจอกัน ต่อไปครับคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย